สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็พามาดูต้นไม้นะครับทุกคนครับ ต้นไม้สวยๆนะครับ นี่ต้นเล็กไม่รู้นะครับทุกคนครับมันจะเป็นเออสาวน้อยปะแป้งไม้นะครับทุกคนครับ ลายสวยๆนะครับทุกคนครับเลยนะครับทุกคนครับ นี่ครับสีสวยนะครับทุกคนเขียวมากนะครับทุกคนครับ แล้วก็นะครับแล้วก็บอนนะครับ อันนี้มาดูว่าบอนเลยนะครับทุกคนครับนี่ครับกองเล็กเลยนะครับทุกคน สวยมากนะครับทุกคนครับ อันนี้นะครับทุกคนครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ถ้าไม่ผิดนะครับทุกคนครับเป็นพญาจงอางนะครับ นี่ครับ ลายสวยนะครับทุกคนครับ นี่เห็นไหมครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับ สวยมากนะครับทุกคนครับ พอเพิ่งเหลือมหัดเอ่อปลูกบอนนะครับเดี๋ยวก็เราก็ไปเจอต้นไม้นะครับต้นนึงนะครับที่มีสีเหลืองนะครับ ทุกคน แถวบ้านเรียกว่าต้นช่ำๆนะครับ แต่มันเป็นสีเหลืองนะครับ ไม่ใช่เหี่ยวนะครับ ทุกคนมันเป็นสีนะครับ ใบก็สีเหลืองนะครับ แล้วก็ต้นก็สีเหลืองนะครับ แล้วก็มันมีด่างด้วยนะครับ ทุกคนด่างสีเขียวเล็กน้อยนะครับ จริงใบนี้เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับด่างนะครับ ทุกคนครับ ฮิตนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ แล้วก็ใบนึงนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ทุกคนครับ สังเกตดีๆนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ ทุกคน ด่างนะครับด่างเขียวนะครับ ทุกคนครับ สวยนะครับ ทุกคนครับ ไปเจอมานะครับ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้แลเคเคนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับ สวยมากทุกคน สวยมากนะครับ ทุกคนครับไม่รู้ต้นเลยนะครับ ไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกว่าเพื่อนนะครับทุกคนครับแต่แถวบ้านเรียกว่าต้นช่ำๆนะครับทุกคนครับสวยมากนะครับทุกคน โอเคครับถ้าหากว่าใครชอบนะครับ ก็ สามารถบอกได้นะครับ ทุกคนครับสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ทุกคนครับโอเคครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะครับ ทุกคนครับ เอ่อสีเขียวเอ่อสีแดงอมชมพูนะครับ ทุกคนครับลายสวยมากนะครับ ทุกคนครับนี่ครับทุกคน นี่ครับสวยงามมากนะครับ ทุกคนครับ เป็นบอนเลยนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็แป๊กดีนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ อย่างตอนแรกเลยนะครับ ทุกคนครับ สีเขียวแล้วก็สีอ่อนๆนะครับ แล้วก็ข้างในนี่เป็นสีแดงนะครับ ทุกคนครับ